หัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับผมพบกับน้องอภิวันอัญชลีครับ รับบทบาทเป็น
น้องอภิวันอัญชลี
จากนั้นเราพบกับ
รับบทบาทเป็นเจ้าผาเมืองทหารขององค์กิษณราชแห่งแผ่นดินโยนกนคร
และติดตามมาด้วยพระเอกจากสมุทรปราการครับมณฑลเทพประธาน
ดาวร้ายที่หล่อที่สุดในประเทศไทยนะเปิดได้นะดังช่องเจ็ดสี น้องนายตีสิบ
และติดตามมาด้วยดาวตลกรูปหล่อที่สุดในวันนี้ครับอูวีเอ็มสวัสดีครับ
แล้วพร้อมก็ด้วยดาวตลกโจโจ้อเนกราช
เร่งไม้สีเขียวหน่อยนะคะ
นักตลก
พบแล้วพบแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกผู้สร้างสรรค์นิรันดร์อัญชลีพระเอกผู้พี่
อ่ะขอเสียงแฟนคลับหน่อยเร็ว แม่คือคืนน่าดู
ขอบคุณแฟนคลับนะครับอึ้งทึ่งเสียวขอบคุณแฟนคลับที่เดินทางมาจากสถานที่นะครับ
เราเอาใจแฟนคลับและท่านผู้ชมที่ติดตามชมและเชียร์พระเอกนิรันดร์อัญชลีและอภิวันท์อัญชลีมาโดยตลอดเราให้ชมหนุ่มหล่อกันเลยนะคะในฉากแรก ขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่นะคะท่านนายกสมศักดิ์ขวัญเมืองนายกเทศบาลเทศมนตรีอ้อมน้อยนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงสุด ขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพ ขอบคุณคณะกรรมการท่านเจ้าอาวาสท่านอาจารย์โย่งแห่งวัดศรีสำราญของเราด้วยนะคะ ที่รักนิรันดร์และอภิวันท์อัญชลีเหมือนลูกเหมือนหลาน
เป็นพระเอกแล้วลีลาเหลือเกินกว่าจะขึ้นเตียงได้เกือบครึ่งชั่วโมงถ้าเป็นฉันจะไปนอนเป็นสองตื่นแล้วเนี่ย
วันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะคะพระเอกนิรันดร์อัญชลีบันทึกเทปกับบริษัทโรสมีเดียเอนเตอร์เทนเมนต์
อ๋อ
สตูอยู่ที่บางบอนนะคะ
ครับผม
ใกล้ๆกับมหาชัยเมืองใหม่นะคะ จะตามไปให้กำลังใจก็ได้เลยนะคะซื้อขนมขนมไปฝากกันนะคะ
เพราะเป็นสตูที่กันดารที่สุดร้านค้าก็ไม่มีขายนะครับ
ครับผม
หมู่บ้านหมื่นซับแลนด์ค่ะ
หมู่บ้านหมื่นซับแลนด์นะครับเลยวัดโพแช่ไปหน่อยเดียวเอง
ชื่อเหมือนจะน่ารวยเนาะ
พระเอกนิรันดร์อัญชลีรับบทบาทเป็นองค์กษัตริย์กิษณราชแห่งโยนกนคร
ก่อนประเดิม เริ่ม ด้วยบท สิบนิ้วประนด นอบน้อม ลิเก สะพลัง มีพร้อมเชิญท่าน มัดล้อมชมเครื่อง เชิญท่าน มัดล้อมชมเครื่อง ลิเก ดี มีเสน่ห์ ก็ต้อง ลิเก บ้านไกล ที่จากถิ่น และศิลป์ไทยจดจำเอาไว้ ต่อเนื่อง คืนนี้รับบท ผู้มีสมศักดิ์ศรี สูงส่ง ประยุงระยา เชื่อมโยง ทหาร มันคง ครบเครื่อง มีทหารดี ที่เด็ด ต่าง กลละเม็ด ลูกไม้ ทั้ง ควายขวา ควายซ้าย มาล้อมมากมาย คุยเครื่อง ไม่ลดไม่เลี้ยว เฉลียวฉัดลาบ ประชาปวงปราด
หนึ่งพฤษภาคมนะคะวันแรงงานเราแสดงกันที่วัดจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
รุ่งเรื อง
คอนเสิร์ตปวงลิเกนะคะวันที่หนึ่งพฤษภาวันที่สามพฤษภาเราแสดงกันที่ลาดหลุมแก้วนะคะวัดบัวประดิษฐ์
เราเกิดมาทำหน้าที
พระเอกนิรันดร์ครับ พระเอกนิรันดร์รับรางวัลเลยรับรางวัลจากคุณพี่
่
ประคองด้วยเดี๋ยวละหัวหน้าล้ม
ต้องทำให้ดีสมดุล การผันผ่อน
ขอบคุณนะครับ
การอ่อนละมุน วิสัย ของทูตผาเมือง
คุณพลคนดี มีศักดา รับใช้ราชา เชื้อชาติ ไม่ยิง ทนง หลงอำนาจ
จะนึกว่าจะได้
ความซื่อสัตย์สืบเนื่อง
เจ้าสิงห์คำรน มีอำนาจ ใช้ความ ฉลาด ฉลาด
แช่งไว้เลย
ทั้งโกงทั้งกิน ใจกล้า
สุดยอดเลย
เพราะอยากมีค่า สืบเนื่อง
ส่วนตัวใหญ่ สายสวัสดเจ้าอย่าเกี่ยวกาด น้องๆจงปกครอง มึงผลักกูทำไมเนี่ย
ขอบคุณคุณพี่คุณแม่นะคะที่รางวัลเงินสดให้กับ
กูทีมึงเนี่ย
ใจนิรันดร์แม่เข้าเรื่องเขาหน่อยดิ
พี่รันแม่อภิ
ไม่รู้กูเห็นช่องมันว่างกูเลยร้อง
เมื่อยามศึก
สวาสแวบ
เรารบ เมื่อยามสงบก็ไม่ได้
เรารอกันไปกับน้องนาตีเป็นอัญชิลี
เราเก ดเป็นลูกผู้ชายเราต้อง
ไปอีกแล้ว
ที่นายเลี้ยงเชื่อง ไม่อยู่แบบเสียง
ไม่เป็นไรพี่เรามาสองคน
ทรัพย์สิน ไม่อยู่แบบกิน ข้าวเปลือก
สองพฤษภาคมมหาชัยนะคะโรงผลิตน้ำแข็งที่นอนรับเชิญน้องชายและพี่ชายนิรันดร์อภิวันอัญชลีไปทำการแสดงลิเกนะคะสองพฤษภา
ของพระองค์ท่านกฤษณราช
ถวายบังคมพระยาค่ะ
โรงผลิตน้ำแข็ง
ทหารของข้ากฤษณะ มีกฎเหล็กสำคัญสองข้อ ข้อที่หนึ่ง มีไม่ว่ายังไงพาเมือง
ห้ามมีรักในสนามรบพระเจ้าค่ะ
ข้อที่สอง มีไม่ว่ายังไงศักดา
ห้ามมีเมียพะยะค่ะ
สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ ที่ทหารของกูทุกคนต้องจดจำไว้ ศักดาผาเมือง
พระเจ้าค่ะ
ก็เปรียบเสมือนดังแขนซ้ายแขนขวาของข้า พร้อมกับสิงห์คำรณ เปรียบเสมือนมันสมองของข้า ที่คอย หายุทธวิธี และแผนการในทางทำศึกทำสงคราม
และเราสองคนอ่ะ
ไอ้มารุตและมาเล
พะยะค่ะ
ก็เปรียบเสมือนดังขาซ้ายขาขวาของข้า
โอ
ถูกต้องเล้ย
ไม่ขาด
แม้นข้าขาดทหารของข้าห้า ห้านายนี้ เห็นทีว่า กิษณราช คงมิได้มีชัยแก่ศึกสงครามอีกมากมายที่ผ่านมา
กำลังฉันเป็นขาพระองค์ท่านขอเป็นนักแข่งนะพะยะค่ะ
เออบ้าก็ไม่เป็นนักแข่งน่าเกลียดต้องเป็นอย่างกูนี่
มึงเป็นอะไร
คดพระโอไลเว้ย
มันคืออะไรคน
พระไข่พระโอรสไงล่ะ
ประการสำคัญในทุกๆปี จะต้องมีทุกหัวมุมเมืองที่ตกเป็นเมืองขึ้นส่งสวยสาอากรให้กับแผ่นดินของข้ากิษณะ แผ่นดินใดสิงคำรณ
พะยะค่ะ
หน้าที่นี้เป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องตรวจสอบ แผ่นดินใดที่เป็นเมืองขึ้น และขาดส่งสวยสาอากรมา
ณ บัดเวลานี้มีอยู่เมืองหนึ่งพะยะค่ะพระองค์ท่าน
แผ่นดินใดวะ
ปัญจรานครพะยะค่ะ ขอเดชะพะยะค่ะกาหม่อมฉันคิดว่าเมืองปัญจรานครหมายคิดจะแข่งข้อกับพระองค์ท่านนะพะยะค่ะ
ช้าก่อนพระองค์ท่าน
ไม่จริงมั้ง
ในยุคข้าวยากหมากแพงเช่นนี้
คิดไปเองวะ
เออ
เขาอาจจะมีเหตุจำเป็นก็ได้นะพระเจ้าค่ะ
ถูกต้องพระยาพงศ์
ศึกสงครามต้องลงท้ายด้วยความสูญเสียและน้ำตาหม่อมฉันคิดว่าควรส่งสารไปบอกเขาอย่างดีดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ทรงได้โปรด อีกอย่างบ้านเมืองของเรา ก็อุดมไปด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำแล้ว บ้านเมืองใครอยู่อู่ใครนอนจะร่มเย็นเป็นสุขหากจะต้องทำศึกสงครามต่อหม่อมฉันไม่เห็นควรด้วยพะยะค่ะ
ขอเดชะพะยะค่ะ
ไอ้นี่
กาหม่อมฉันก็เห็นด้วยกับศักดากับพระเมืองนะพะยะค่ะ
พอได้รางวัลแล้วฮึกเหิม
แต่ถ้าหากมาดแม้ว่าปล่อยไว้เป็นเยี่ยงอย่างแล้วหัวมึงเมืองต่างๆนะพะยะค่ะอาจจะแข่งข้อก็ได้นะพะยะค่ะ
โอ้โห รีบไงมันรีบรีบ
สิงห์คำรณให้เหตุผลที่ลึกที่สุด ประการสำคัญแผ่นดินปัญจอาจไม่ได้แข็งมือ แต่ถ้าหากว่าข้าปล่อยเยี่ยงนี้ เห็นทีว่าเป็นเยี่ยงเป็นอย่างให้กับแผ่นดินอื่น ที่จะขาดตกสวยสาอากรได้
ถูกต้องพระองค์
เพราะฉะนั้น รีบตัดไฟเสียแต่ต้นลมเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่แผ่นดินหน้า
สั่งมาเลยพระเจ้าค่ะ
ศักดาผาเมือง
พระเจ้าค่ะ
สิงห์คำรณมาลุดมาเละเป็นทัพหน้าตีหน้าด่านแห่งปัญจลา ศักดา ผาเมือง เป็นทัพหลวง ตีตลบหลัง การศึกสงครามครั้งนี้ ใครขาดตกบกพร่อง มันจะได้เห็นดีกับผู้กิษณะ
รับได้เกล้าพระเจ้าค่ะ
ไอ้ ตนจงเตือนตนให้ พ้นผิด ตนเตือนจิตตนได้ ใคร จะเหมือน ตนเตือนตนไม่ได้ เอาใครจะเตือน อย่าแช่เชือน จงเตือนตน ให้พ้น ภัย
ลองซะขาดทุนไปเลย
เชิญพระองค์ประทับ
กำไรเลย
เออเออเออ
โอ้โหพระเอกคณะนี้ขยันร้องแท้
ย ครั้นพอดีเลิ
ระวังเนื้อระวังตัวกันด้วย
กจึงเบิกทัพ
เตรียมตัวทหาร
พลทหารแจงจับอาวุธมันหอกดาบแหลมลาวเราทันเข้าประจันประจามิตร ไม่คิดเกรง เธอให้พรเธอสักดา
หิวข้าวต้มตัวด้วยมาเมือง
เพราะเย็นมาก็ยังไม่ได้กินข้าว
แล้วเรามาเจอกันเราแยกกันเถอะ
พี่น้องชาวมหาชัยนะคะวันที่สองพฤษภาพระเอกนิรันดร์อภิวันอัญชลีได้รับเกียรติจากเจ้าของ
ทหารเตรียมตัวไปตาย
มึงอะไปคนเดียว
มองมองหน้าข้าศึก
ที่วัดกำพร้ามหาชัยนะคะ
หานฮึกกลัวทนสามสิบห้า ไม้มุ่งสับประยุทธ์ยุทธนากวัดแกว่งสัตราแล้วครา ใคร
อาตามมึงร้องแล้ว
ร้องยังไงวะ ร้องยังไงอะกูร้องไม่เป็น
ร้องไปเลย
ร้องต้องร้องด้วยเหรอ
ร้องต้องร้อง
แสนยานุภาพมหึมาของกษัตริย์กิษณราช
เอ้ยพลช้างขี่ช้างดูหางชี้พลลิงขี่ลิงดูหิ่งลีพล
มุ่งสู่ เมืองหน้าด่านแห่งมัจจรา นคร
มึงอ่ะจะมึงจะไปยังไงอ่ะมึงร้องอย่างนี้แล้วมึงไปยังไง
ไอ้กูไปได้นะกูไปแล้วนี่ไง
อ๋อมึงไปไอ้ชิบหายแล้วมึงร้องอย่างนี้มึงจะไปยังไงเนี่ยรอกูด้วย